ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมค้น ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมนะก็ได้รีวิวนะครับกิจกรรมปัดขวาหาสกินนะครับใครที่ยังเล่นไม่เป็นและอยากจะลองเล่นเนี่ยสามารถตามมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สอนเล่นแบบละเอียด แล้วก็สอนวิธีการที่แบบเล่นแบบคุ้มที่สุดเท่าที่จะทำได้ไว้แล้วนะครับผมก็สามารถตามไปดูได้เลยเนาะแล้วก็ไม่การเสียเวลาทุกคนมากเกินไปยังไงช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ทั้ง 2 สกินนะครับผมนะก็สกินของ Eland'orr สกินของ Krixi แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสกิน ตั้งตี้ของสกินซิปนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาเปิดตั้งตี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันสามารถเปิดได้นะผมก็ยังไม่ได้ดูกิจกรรมเลยนะครับโอเคสำหรับสกิน Eland'orr นะครับผมแล้วก็สกินของ Krixi เปิดขายพร้อมกันนะทุกคนนะในราคา200 299อ่ะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะได้ราคาแบบ199แบบผมนะทุกคนนะก็จะต้องไปทำบัตรส่วนลดก่อนนั่นเองนะครับวิธีการทำบัตรส่วนลดนะครับให้กดหน้ากิจกรรมตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าทุกคนรับกันไปหรือยังสำหรับบางคนที่ยังทำไม่เป็นนะก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับนี่ทุกคนจากกิจกรรมนี้นะครับแจกบัตรสกิน Eland'orr แล้วก็สกินของ Krixi เนี่ยลดราคา100คูปองนะครับสามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับทำภารกิจรายวันนะครับแล้วก็มากดแลกนะครับราคาบัตรเนี่ยจะอยู่ที่20โทเค็นผีเสื้อนะครับผมนะก็สามารถแลกได้ทั้ง2อันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็แลกเก็บมาทั้ง2อันแล้วนะครับก็คือบัตรลดสกินของ Krixi แล้วก็บัตรลดสกินของ Eland'orr นั่นเองนะครับผมนะก็เปิดขายมาพร้อมกันวันเดียวเลยนะครับผมนะสำหรับกล่องสุ่มนะครับคิดว่าไม่น่ามีนะเพราะราคาแบบคุ้มขนาดนี้แล้วนะครับ GM ไม่น่าทำกล่องสุ่มมาให้นะสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเกิดมีก็น่าจะลองเล่นอยู่นะครับแต่พอดีมันไม่มีนะทุกคนนะก็ต้องซื้อราคาเต็มนะครับแต่ว่ามีอ๋อนี่มันเป็นกล่องสุ่มอันนี้มาแทนนะครับเป็นกล่องสุ่ม4ชุดสกินของ Krixi นะครับแล้วก็จะมีสีสกินนี้ด้วยนะครับผมนะซึ่งกดซื้อไปก่อนนะครับไม่รู้ว่ามาในครั้งหน้าจะ rare หรือไม่ rare แต่ตอนนี้มีโอกาสได้ซื้อก็กดซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้สีสวยนะสีออกแบบ ส้มๆแดงๆนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสี rare นะสีแบบชมพูชมพูม่วงๆสุ่มสัก10กล่องแล้วกันนะครับถ้าเกิดออกเดี๋ยวมันก็ออกเองนะครับผมนะโอเค10กล่องแบบทีเดียวไปเลยแบบไม่มีอีโก้ครับผมไปมาไหม ชุดไหมโอเคไม่มาพอครับผมเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บเอาที่หลังนะครับก็สำหรับสกินนะครับผมนะก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับราคาเนี่ย199นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เก็บบัตรส่วนลดเนี่ยก็จะ299เนาะแต่ยังไงแล้วให้ไปเก็บดีกว่านะทุกคนนะยังไงแล้วก็เก็บก็คุ้มกว่าลดไปต้อง100คูปองอ่ะใครจะไม่เอาอ่ะทุกคน2สกินก็200คูปองนะทุกคนโอเคนี่ก็เป็นสกินของ Krixi ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งสกินครับผมสกินของ Eland'orr นะครับในราคาเดียวกันนะครับก็คือ 199 คูปองเลยนะครับนี่ก็เป็นธีมเดียวกันเลยนะครับ มาในวันวาเลนไทน์นะครับผมก็จะเป็นสกินคู่รักใหม่ของ ROV นะครับก็คือ Krixi แล้วก็ Eland'orr นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ดูกันดีกว่านะครับผมนะโอเค Krixi ครับผมสกินใหม่ตั้งโปรไฟล์ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็ปกติแหละทุกคนสกินราคาแบบไม่ได้แรงมากนะทุกคนนะตั้งโปรไฟล์ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สกินของ Eland'orr ตั้งโปรไฟล์ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะแต่ Eland'orr ก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับสกิน Eland'orr ชุดสกินเนาะต่อให้ไม่มีเอฟเฟกต์ก็เป็นสกิน taste ดีได้เพราะหน้าตามันหล่ออยู่แล้วไง <laughs> โอเคครับผมนะก็จะเป็น2สกินนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดถึงกิจกรรมนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็คือ ตั้งตี้ปะตั้งตี้เติมความรักนะครับนี่ทุกคนกิจกรรมเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 14 กุมภานะครับจนถึงวันที่ 24 กุมภานั่นเองนะครับตั้งตี้เติมความรักนะครับร่วมทีมกับเพื่อนนะครับเติมคูปองเท่าไหร่ก็ได้รับรางวัลสุดพิเศษนั่นเองนะครับผมนะโอเคมาดูกันซิว่าเป็นแบบไหนนะครับวิธีการเล่นนะครับผมคิดว่าไม่น่ายากนะครับเมื่อผู้เล่นเติมคูปองเท่าไหร่ก็ได้ในระยะเวลากิจกรรมนะครับจะสามารถสร้างกลุ่มกับเพื่อนเพื่อรับของรางวัลได้นะครับกลุ่มเนี่ยสามารถถูกสร้างหรือยุบได้ไม่จำกัดครั้งนะครับหากเหลือแค่หัวหน้ากลุ่มคนเดียวนั่นเองนะครับโอเคผู้เล่นที่ยังไม่เติมคูปองเนี่ยสามารถถูกหัวหน้าเชิญออกได้นะครับผมนะก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามากับผมสามารถเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวน่าจะมีแอดโค้ดนั่นเองนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยยังไงฝากเติมกันด้วยนะทุกคนนะจะได้สกินได้ของรางวัลไปพร้อมกันนะครับเติมแค่9คูปองก็ได้นะทุกคนนะสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดีนะครับคูปองที่เติมนะครับแล้วจะสามารถส่งคำเชิญได้นะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มได้ปกตินะทุกคนแล้วก็ผู้เล่นที่ยังไม่มีกลุ่มเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มในการรับจากการเชิญเพื่อนได้นะครับผมนะตัวนี้ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนนะก็น่าจะเป็นกิจกรรมแบบปกติเนาะ โอเคเดี๋ยวผมต้องสร้างกลุ่มก่อนนั่นเองนะครับยังไม่ได้เติมคูปองเลยหัวหน้าจะต้องเติมคูปองก่อนเดี๋ยวผมไปจัดแป๊บหนึ่งครับผม
Richman Shop ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
สำหรับใครนะครับที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะครับผมขอแนะนำนะครับแอดมินต้นเลยนะครับโอเคครับผมก็ไปจัดมาแล้วทุกคนนะทีนี้ก็จะตั้งชื่อกลุ่มได้นะครับก็เขียนเป็นกลุ่ม God USOPP เลยละกันนะทุกคนนะนี่ God USOPP ไปเลย โอเคตอนนี้ผมก็เป็นหัวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีด้วยได้ตั้งชื่อกลุ่มนะครับกลุ่ม God USOPP เท่ว่ะโอเคกดแล้วผมสร้างกลุ่มนะครับซึ่งผมได้ทำการเติมคูปองไปแล้วมันก็จะกลายเป็น1ครั้งแบบนี้นะครับเราก็จะได้รับอีโมจินะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยได้แอดเข้ามากับผมนะครับแต่ว่าผมก็จะรับได้แค่4คนเท่านั้นนะครับไม่ได้รับใครก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยยังไงฝากเติมคูปองกันด้วยนะทุกคนนะเพียงแค่9คูปองก็ได้นะครับจะได้ของรางวัลได้สกินไปพร้อมกันนะครับถ้าเกิดมีผู้เล่นเติมครบ2คนเนี่ยได้เป็นรูปโปรไฟล์ Krixi นะครับ3คนนะครับได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปบัตเตอร์ไฟอู้ดีนะ4นะครับผมได้เป็นชิ้นส่วนสกินของ Krixi เป็นสีฟ้าสวยสวยสวยแล้วก็สุดท้ายนะครับเมื่อเติมครบ5คนก็จะเป็น สกินของซิปนะทุกคนนะก็เป็นสกินใหม่ด้วยนั่นเองนะครับโอเคไปโค้ชชวนเพื่อนนะครับโอเคโค้ดก็เป็นโค้ดตามนี้นะครับใครนะครับที่อยากเข้ามาก็สามารถ add มาได้เลยนะครับผมจะรับเพียงแค่4คนเท่านั้นนะทุกคนนะไม่ได้รับใครไปผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ย้ำอีกทีนึงเข้ามาแล้วยังไงฝากเติมคูปองด้วยเพียงแค่9คูปองก็ได้นะทุกคนนะจะได้รับของรางวัลไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์สกิลของสกินทั้ง2สกินเลยเนาะก็คือ Eland'orr แล้วก็ Krixi นะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เดี๋ยวตามไป ไปเลย เดี๋ยวตามไป ไปเลย เดี๋ยวตามไปจงส่องสว่าง ไปเลย เดี๋ยวตามไป สู่ความไม่แน่นอน ไปเลย สู่ความไม่แน่นอน
You have defeated an enemy.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง <laughs> อย่าเข้ามานะ ล้มหงนี่คืออาณาเขตของฉัน อย่าเข้ามานะ นี่คืออาณาเขตของฉัน ขอโทษนะ อย่าเข้ามานะ
First blood.
อย่ามาโทษฉันนะ
โอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ